อ่า
อ่ะ
เพลงอะไรต่อไปดีอะ เยอะแล้วเนี่ย
น่าจะเป็นเอ่อสามสิบยังแจ๋วนะฮะ ดูน่าจะเหมาะนะ
จริงเหรอเอาเพลงเร็วๆดีกว่าเพลงเร็วๆนะ
เออ No nobody nobody but
Nobody ถ้าร้องแล้วลุกขึ้นมาเต้นตรงข้างหน้าเนี้ย ฮะ
เออ
ฮะ เอาปะล่ะ
ได้ไหม
ไม่ได้หรอกอย่าเลยเดี๋ยวเวทีพังนะ เอาเล่น
มีคนถามว่า
ว่า
อาทิตย์หน้าเนี่ย
ฮะ
อยากจะได้อะไรพิเศษหรือเปล่าครับที่งานคอนเสิร์ต
คืออะไรอ่ะ
ข้าวเหนียว น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่อง
ทำไมดูดูที่บ้านมันขาดแคลนมากเหรอ
ดูที่บ้านมาขาดแคลนอาหารเหนือมากใช่ไหมครับ หรือว่าจะเป็นเอ่อแกงโฮะ แกงฮังเล แกงกระด้าง รู้จักกันไหมครับแกงกระด้าง
แบง พี่เอาสิ่งที่เป็นคำคำเมืองมามากๆเลยคนแถวนี้เขากรุงเทพเขาไม่รู้จักหรอก
นั่นแหละ เพราะผมอยากจะให้คนกรุงเทพงงบ้างอะไรบ้างนะฮะ
เอาเหรอ เพลงบ้านเราต้องเป็นเพลงอะไรนะ
เพลงว่าอะไรดีอะไรนะเพลงเหนือบ้างไหม พี่สาวครับ จักรยานอะ
อะไรอ่ะ
อะไรนะ กำเดียวก็มีรถยามาฮ่า
จักรยานสีแดง ไอ้คนจนจำต้องทนฟังรถถี
คนปั่นรถถีบ
บจะไปจีบอีน้องคนงามพอไปถึงไอ้ก็ฟังเอิ้นถาม
จ้ะ
พอไปถึงไอ้ก็ฟังเอิ้นถามอีน้องคนงามกินข้าวแรงแล้วกัน
ยังไม่ได้กินเลยเจ้า
น้องได้ยินก็ปิดประตูดังปัง
พระบอม
ไอ้เลยฟังจุงรถถีบออกมา ไอ้คนจนนั้นบ่มีวาสนา ไอ้คนจนนั้นบ่มีวาสนาจะขี่ฮอนด้าหรือ โตโยต้าแต่ได้แต่ใด กำเดียวก็มีรถยามาฮ่า แล้วสองห้าไก่นายไป น้องได้ยินก็ฟังลูกตามไป น้องได้ยินก็ฟังลูกตามไป แล้วเอิ้นออกไป
ไอ้มอเตอร์ไซค์ไปไหนมาเจ้า
ไอ้ได้ยินก็คิดใจนะว่า จะขายนะซื้อกะว่าสักคัน พอไปถึงไอ้จะเบิ้ลน้ำมัน
แวนแวนแวน
พอไปถึงไอ้จะเบิ้ลน้ำมันให้น้องแก้มควันตายจังมันสาวมอเตอร์ไซค์ โอ้โหย
โอ้ยโอ้ย ใช่ได้แสดงว่าเออยังไม่ลืมบ้านเกิดนะฮะโอเคยังพอพอแล้วนะจะลงแล้วนะ
ไม่ลืมไม่ลืมฮะ เออโอเคได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเลยได้ค่าตัวมาเท่าไหร่นะวันนี้เล่นกันสักแปดแสนเลย
เหนื่อย วันนี้ พี่กี้เขาบอกว่าให้สองหมื่น
สองหมื่นเหรอ
ใช่แล้วก็ให้ช็อปเป็น gift voucher นะฮะที่เอ็มโพเรียมอีกประมาณสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าโอ้โหได้มากกว่าค่าตัวอีกนะนะ
ใช่ <laughs> อะไรจริงเหรอ
ชอบไปตรงนี้แหละใช่ไหมฮะ
พี่บอกว่าพี่กี้ครับแบบใจดีกับโอมากพี่กี้ไม่เป็นไรสำหรับน้องโอเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้เครื่องบินไปกลับอีกยี่สิบเที่ยว
โอ้โหเหรอ
ดอนเมืองสุวรรณภูมิ
จริงเหรอทำ
ไปกลับเอง
รู้สึกว่าทำไมคนเจ้าของเจ้าของเขาเหงื่อแตกแล้วเนี่ยตอนนี้
เหงื่อแตกแล้วนะฮะนอกจากจะเหงื่อตรงมันข้างบนแล้วยังไหลออกตาง่ามจากกุแร้ด้วยนะฮะเขาเป็นหัวหน้าสมาคมแล้วนะ
หยดเป็นเม็ดๆอะไรอ่ะ
ไม่อยากจะพูดว่าสมาคมอะไรนะฮะ
อะไรบอกหน่อยอยากรู้
บอกได้ไหม
ได้
ขอโทษ
ฮะ
สมาคม จีหับ
ฮะ
บอกว่าไม่อยากบอก
มีเด็กปะเนี่ยแถวเนี้ยฮะ
ไม่ให้ติดอะไรก่อนจริงๆนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาไปกินข้าวที่ไหนเนี่ยเราจะเป็นสมาคมนี้เสมอเพราะว่าพี่กิ้วให้บอกไปเถอะ
แปลว่าอะไรมันต้องเป็นเป็นภาษาใช่ไหม
จีหับเป็นภาษาจีนแปลว่าห่อกลับเวลาไปกินร้านไหนกับพี่ต้นหรือไปกินร้านไหนกันเองจะสั่งมาเยอะไม่รู้สั่งมากันทำไมเยอะแยะนึกว่ามากันทั้งครอบครัวบางทีมากินไปกันสี่คนห้าคนก็สั่งมาเต็มโต๊ะงี้
ภาษาจีน อ๋อ อ่า เออ
พี่ก็เลยว่าน้องจีหับ เด็กตกใจ
แล้วไง วิ่งเข้ามา
เอามือกุมขมับ ขมับข้างบน
อ๋อ
พี่ครับจีหับต้องผวนไหมครับพี่
อ๋อเหรอคือ
เราก็บอกว่าเป็นภาษาจีนน้องแปลว่าห่อกลับบ้าน
อ๋อคือคือไปที่ไหนก็ให้ความรู้บ่อยด้วยอ๋อ
เออเป็นวิทยาทานเนาะ
โอเคโอเคโอเค
ขอบคุณนะครับวันหลังไม่
อ่ะ
พี่ต้นครับเขาบอกว่าอยากให้พี่ต้นนั้นเอ่อเติมน้ำมันเครื่องนิดหนึ่งนะฮะเพราะเมื่อกี้แว้นมอเตอร์ไซค์เยอะไปหน่อยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยดูจากลักษณะตั้งแต่เข้าบ้านมาวีคนี้เริ่มแต่งตัวเป็นคาราบาวแล้วนะเนี่ย
แต่ว่ากันไม่ได้นี่มันเสื้อ ซี ซี ดับเบิล โอ เลยนะ
เอาจริงๆไม่
อ่ะ
มันสไตล์เป็นสไตล์เป็นสไตล์ไง
ตายเป็นเท่ๆเซอร์ๆเป็นเหมาะกับตัวต้นอยู่แล้ว
โอเค
หน้าตา
เอาแค่นี้แล้วหมั่นไส้นะฮะ
เออ เดี๋ยวดงบังมาก่อนดงบังมานี่ก่อน
เอาเอาเอาอะไร
อันนี้เป็นรุ่นอ่าเป็นเวอร์ชันสองของดงบังชิงกินะ
อ๋อโอเคโอเค
เป็นดงอ่าพญาเย็นนะ
แกไปอยู่คนเดียวได้ไหม
โอ้ยมี stand ตัวใหม่แล้ว ยืมหน่อยยืมหน่อย
อ๋ออ๋ออ๋อ พอพอใช้งานเยอะเลยค่าตัวก็น้อยกว่าแกเยอะนะ
นะ อ่าเนี่ยเดี๋ยวแบ่งแบ่งกันแบ่งกันใช้นะ
เออเออ คุณแม่ครับคุณแม่จำฟังคำลูกของคุณแม่ดีๆนะครับ
โอ้ยพี่เพื่อพี่เนี่ยต้องทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วแหละ
โอ้โห
สบายนะเพราะว่าพี่โอเนี่ย
ขอบ้านหนึ่งหลังรถหนึ่งคันนะครับขอเป็นเฟอร์รารี่
คือตั้งแต่สมัยตอนเด็กๆนะครับถ้าเกิดไม่มีพี่โอเนี่ยก็คงไม่มีวันนี้นะ
ใช่ครับโอ้โหเวอร์ไปป่ะ เออก็ว่าเวอร์ว่ะ
ตั้งแต่สมัยโกเกเตอร์เลยนะแบบพี่โอนี่เป็นคนที่พิเศษมาก
ตอนนี้เออเป็นเด็ก สมัยเด็กๆที่มูกเกิกกังนะครับฟันเหยินหัวหัวไม่เป็นทรงไม่หล่อขนาดนี้
เวอร์ไป
เออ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 
คือหน้าตามันดีมาตั้งนานแล้วไงแต่ว่าเพิ่งมาพัฒนาลงก็ตอนเข้าบ้านเอฟ
ไม่ทราบว่ามียาดมไหมฮะ อ่ะเอาพี่
เราต้องชินกันแล้วแหละนะ
เออเอออ่ะ ชินแล้วเนาะ
ชินแล้ว
เออ
ก็คือเรารู้ตัวไงว่าเราหน้าตาไม่ดีไม่ดีเราต้องชมตัวเอง
จำหน้าตาดีเหมือนกัน ไม่ได้พี่พี่รับไม่ได้จริงเพราะทุกคนทักพี่ว่านึกว่ามาริโอ
ฮะ ไม่ได้เหรอ มาริโอ
เฮ้ยมาริโอ มาริโอเมาเลอเออ
เมาไปเลยไป
เลอไปด้วยนะฮะ